โอ้ยอย่ากัดมา ไปแล้ว
น้องผม
<coughs> เฮ้ยมา
เมื่อวานวันเกิดไอ้อ้วน
ไอ้ กินน้ำชา
ชอบเล่นบู
กินเหรอ
เอามาเคี้ยวเลยกล้ามบูอะ
นี่มันมีทุกคนมีอะไรหมุน หมุน หมุนมานี่แล้ว เอ้ยเจ้าไม่ใช่เมอมูนนี่ว้านี่นะครับแนะนำนะครับทุกคน น้องมูน น้องมูนนะสาวน้อยสาวน้อยใหม่นะทักทายสวัสดีค่ะกันเร็วอาจื้ออาจื้อ นี่นะมีตัวอีก
เมยอะไรอ่ะ
เอ๊ะอะเข่งเข่ง
เมยต้องการตี
เขี้ยว เนี่ยจ้ะ
เน่าเน่า
นี่แต่มีตัวอิจฉาอยู่นะให้ดูตัวอิจฉาไหมนี่มีตัวอิจฉา ตัวอิจฉานั่งเฝ้า โอเครักรัก รักมือรักมือแต่ว่าน้อง น้องมาใหม่เอ้าน้องหายไปไหนแล้ว ไปดูมือน้องเร็วมือ น้องอะ น้องไปไหนลูก น้องไปไหนแล้ว นี่ทุกคน ไปไหนแล้วเมย์ไอ้มูนไปไหนแล้ว
เอ้า
มูน เมออ่ะเดี๋ยวน้อยใจ แต่เขานั่งเฝ้าทั้งวันเลยนะทุกคนแบบว่าตั้งแต่ซื้อมูนมา ก็คือไม่ไปไหนเลย ไม่รู้เฝ้าน้องหรืออิจฉา เมย์ปล่อยวิ่งมา
มันต้องเรียกแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะ
มูนมูน มูนกุ๊กกิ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 ๊กนี่ไปเจอ อ่ะ ไปสิ สวัสดีค่ะก็ฝากเนื้อฝากตัวน้องมูนนะคะ น้องมูนน้องเมอ น้องเมอไหม สวัสดีอ่ะน้องเมอมาเมอมานี่มาอ่ะเมอมาขึ้นมานี่มา โอเคนั่งด้วยกันมา โอเครักรักรักเมอนะแต่ว่าเมอตูดอุ้ยเมอ หาง เมอมันมีกล้องอยู่นี่เดี๋ยวเอาหันหน้าอ่ะหนูนั่งฝั่งนี้นั่งดีๆอ่ะโอเค เออรักทั้งคู่ รักทั้งคู่โอเคไหม ไปน้องนะ ห้ามอิจฉาน้อง ไปละไปละ นั่นน้องไปเลย
ไอ้
เอาจะเอาคนเดียว เอาอีกแล้วขี้อิจฉาอีกแล้ว
แต่มันก็ต่างกันนิดนึง
ขี้อิจฉาอีกแล้วทำไม
แต่มันอ่อน
ตัวใหญ่แล้วมันไม่น่ารักแล้วนู้นเขาตัวเล็กๆอะ
เออ
ไอ้ยะ ทำไม
แต่มันติดตรงที่มันไม่เท่ากันคือว่าทุกคนไม่เท่าหูอะถ้าเท่ามันจะออกเลย
คุยกันหน่อยดิอ่ะ คุยกับทุกคนดิอ่ะ มันพูดไปสิ พูดไปเลยมันน้อยใจหรืออะไร
มันก็ดูไม่ได้ออกนะมัน
ใช่ไหม
มึงย้อมดิ
มันน้อยใจหรืออะไรก็พูดไปอ่ะ
มึงต้องผสมใหม่
เขาไม่น้องเขาไม่ดื้อไม่ขี้ฉาเหมือนเรานะ
คนทำมันสวยกว่าเยอะ
อ่ะน้องดีๆ ห้ามฟัง ห้ามอิจฉา
ดูวิ่งดูวิ่ง
มันมีคนขี้ฉาอีกแรงขี้ฉา
ขี้ฉาแล้วนั่นมาอีกแล้ว มาอีกแล้วไปไหนมาครับ เมอกล้องโอ้โห เหยียบกล้องเลยมั้ง เมอ
บอกแล้วงอน
งอนเลย นั่นงอนเลยทุกคนดู งอนเลย ไม่คุยเลยอะ ดูหน้าตาน้องเอ้ยจริงหน้าเหมือนมือเหมือนกันนะจะมีความแบบหน้าตาน่าสงสาร จุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊ก เห็นไหมน้องหน้าตา เอ้ยไม่หน้าเหมือนกูเหมือนกันนะ หน้ามันอะหน้ายาวๆอะ
หน้าเหมือนกูเหมือนกันนะ
หน้ามันหน้าเหมือน
ใช่
มันหน้าเหมือนเฮียเหมือนกันนะดูดิอ่ะหนูทำหน้านิ่งๆนะ ชุบ
เขาสักขอบตาเห็นที่ตาเขายัง
เออมันมีแบบว่าขอบตา
คม มีคนร่างถ่ายก็
แล้วทำไมถึงชื่อมูนอ่ะใครตั้ง
เจ๊ตั้ง
ให้คล้องกับเมอร์
แปลว่าพระจันทร์ใช่
ฉันตั้งว่าเมลแต่โดนไม่ผ่าน QC อยากรู้ชื่อเปล่า
บอกดีว่า
เมย์บอกว่าเมลไอ้ไมค์บอกว่ามูนแม่บอกว่ามูมู
แม่นะ
แล้วทุกคนมีที่มาถามว่า concept คืออะไรไมค์บอกว่า moon ก็มาจากพระจันทร์เมย์บอกว่า
เออ
male อ่ะก็ male ก็คือ female ไง male ผู้หญิงแล้วมันจะได้เข้ากับเมอ
เออ เออ เออ
แล้วของแม่คืออะไรกูเรียกอย่างเงี้ยมันน่ารักมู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 อย่างเงี้ย ไม่มี แล้วป๊าเสนอสาวน้อยไหมชื่อสาวน้อย
ทุกคนฝากน้องมูนด้วยนะจ๊ะฉันมาไลฟ์เพราะว่าฉันอยากอวดว่าฉันมีหมาใหม่ละ แต่ว่ามีอ่ะเมอมาเวลาเมอละ มาเมอมาเวลาของเมอแล้วมาสิ มาน้องไปแล้ว มาสิ งอนทุกคน งอนเลยดูแต่ไม่ไปไหนนะเมองอนนะแต่ว่า ดู งอนแต่ทำเป็นแบบหูทนลมเมอมานี่มาอ่ะเวลาเมอแล้ว เมอมางอมา เมองอแล้วมา เมินดูดิ งอนเลยเมอมา นี่มางอมา อุ้ยไปเลยอุ้ยเอ้า
อุ้ย
งอนเลย งอนละ เมองอนแล้วว่า มีน้องใหม่ใครเรียกตาย งอนมันน้องไอ้เมอร์มันชอบงอนแล้วมันจะทำเป็นเมิน แบบไม่ได้ยินอะทำเป็นหูทนลมอะแต่จริงมันได้ยินนะหางกระดิกแต่ว่าตาไม่มอง มันแบบเอ๊ะเรียกฉันหรือเปล่านะ ทั้งที่จริงอะรู้ว่าเรียกอยู่แต่มันก็ไม่มา จบอย่างนี้จบงอแล้วไม่เอาก็จบจบ ก็จบนะมือนะก็ไปหามูลเลยจบ ทุกคนทำอะไรอยู่จ๊ะฉันจะโทรมาอวดแค่นี้แหละไม่มีอะไรเลย มานี่นี่คุยกันหน่อยเร็วงอนเนี่ย เมอ ไม่ยอมมางอนจริงว่ะ ไม่ใช่หนามไม่ใช่อะไรอะสตังค์
ทำไมเดี๋ยวนี้คนชอบว่าไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา
มันมีใน TikTok ปะ แม่อยู่ไหมแม่ไปเที่ยวกับน้องสาวเด็กกำลังกลับมาไม่อยู่ อุตส่าห์นานๆกลับมาบ้านที่แม่ไม่อยู่แต่ว่าเดี๋ยวกลับมาตอนเย็นนะ เดี๋ยวแม่กลับมาตอนเย็น มูน ไปนอนในห้องน้ำมันแน่เลย
อยู่นี่ไง
อ๋อเหรอ มูน มูนมานี่มา
ไม่หมอ
ตอนนี้ได้มาขอสักหนึ่งยิ้มจากพี่มาร์คหน่อยครับ ยังไม่ยิ้มเลยเหรอเห็นหน้าผมก็ตลกหน้าผมตลกขนาดนี้คุณยังไม่ขำอีกอ่ะนี่คุณดูอันนี้ดูหมาผมคุณเห็นยังคุณสตังค์ นี่ผม คุณดูหน้านี่อ้อนน้องอ้อนหนู
ในบ่ายนี่คุณจุ๊บกันคุณเห็นอะไรไหม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้อง
ว่า เออไม่โอเค
น้องเป็นพันธุ์ดาชุนเหมือนเมอเลยนะแต่ว่าเป็นขนยาว เชอะหนูอ้อนหน่อย
โอ้
เอ้ยเชอะ
ไม่มอง
มองมองไม่ต้องมองเลยงอนกันอยู่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไอ้จิ๋วจิ๋วไปแล้ว จิ๋วไปแล้ว เกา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  โอ้ยโตโตโต โตสับทุกใส่พุง
โอ้โห
บอก
แล้วพุงเขาไม่ใช่เล็กๆนะ อืม
ไปแล้ว ไปแล้วทุกคนแค่นี้แหละมาอวด bye bye นะจ๊ะเจอกันวันนี้มีไลฟ์ตอน ของลอรีออนนะมา 5 ทุ่ม เจอกันนะจ๊ะ bye bye